โอเค ตื่นเช้ามาวันที่สามนะครับ วันนี้ฝนตกนะ เอาเอาย้ายย้ายหน้าต่างเฉย ออกมานอกฝนตกวันนี้ผมไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะครับ เพราะว่าฝนตกไอ้ยมันมันมีต้นไม้โตอย่างนี้งั้นตัดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ คือวันนี้ผมจะมาทักทายคนนะที่ที่เหลือนะ แต่วันนี้ฝนตกอ่ะบรรยากาศไม่ดีเลย นี่เสียงมีแต่เสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงผมลืมให้ดูตอน part ที่แล้วนะครับ ตรงนี้มันมีบ่อออนเซ็นอยู่นี้นะ คือเราสามารถเข้าไปทำให้ร่างกายมันมี energy มากขึ้นได้นะ แบบว่าเรา energy หมดอะไรเงี้ย มันเป็นมันเป็น mod นะอันนี้นะครับ เดี๋ยวพอเราเข้ามาอยู่นิ่งปุ๊บ energy มันค่อยๆเพิ่มเห็นไหม ก็คือเราไม่ต้องนอนนะครับ สมมติถ้ามันจะเป็นจะกลางวันอยู่อย่างเงี้ย แต่ energy หมดเราก็มาในนี้ได้นะครับ เคลียร์ตรงข้างล่างนี้เพิ่มดีไหม เคลียร์เพิ่มหน่อยก็ได้นะ เผื่อที่ไว้ปลูกปลูกเนี้ย อือหือ ไปหมดเลย โอเค ผมไปทักทายผู้คนเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมทักไปกี่คนแล้วนะ ยี่สิบห้าคนใช่ไหมเหลือหกคนนะครับ ก็มีเซบาสเตียนที่ชอบอยู่ในห้องอ่ะ ที่ชอบเก็บตัวอยู่ในห้องอันนั้นทักยากนะครับ แล้วก็ พ่อของ พ่อของมารุกับเซบาสเตียนนั่นแหละ ข้างบนที่ผมยังไม่ได้เดินมาเลยนะครับ อันนี้คือศูนย์ชุมชนเมืองพิลิแกนนะครับ โอเค อยู่ข้างบนนี่แหละ นี่ไงบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือบ้านของโรบินด้วยนั่นแหละ ที่ว่าช่างไม้นั่นแหละนะครับ อยากสร้างอะไรงั้นเหรอ มันมันสร้างมันซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อไม้ได้ใช่ไหม อัปเกรดบ้านได้ แต่ต้องใช้ไม้เสียห้าสิบ แล้วก็ ใช้โก หมื่นหนึ่งตั้งหมื่นหนึ่งนะ สวัสดีพ่อ <laughs> ชื่อดิมิเทียสนะครับ ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่น พวกเราซึ่งอยู่ใน Stardew Valley ถูกแยกออกจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง แต่บางทีนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะ ตัวนี้คือกล้องจุลทรรศน์นี่คือเป็นห้องวิทยาศาสตร์นะครับ ของของนี่แหละ ของดิมิเทียสเนี่ย น่ะเซบาสเตียนอยู่ตรงนั้นน่ะ จะออกมาไหม ออกมาเปล่า ออกมาจริงด้วย สวัสดีเซบาสเตียน <laughs> ดักหน้าห้องเลยเนี่ย เธอเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ใช่เปล่า เจ๋งไปเลยอ่ะ อ่ะเดินขวางทางได้เลยเนี่ย อ่ะจุดจุดเลย อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งไปไหน ไปไหนอ่ะ เดินมันตากฝนเล่นเหรอเนี่ย ข้างบนนี้มันจะมีไอ้นั่นอยู่นะครับ คนไร้บ้าน คนป่าสักอย่างนึงนี่แหละ นี่ไงอยู่นี่นะครับ คนแปลกหน้าเหรอ สวัสดี ไม่ต้องสนใจฉันหรอก ฉันแค่อาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวน่ะ เสียงตึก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 นี่คือเสียงไอ้โจคนของโจจ้ามันขุดใช่ไหม นั่นไง ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้น่าจะเหมาะกับการตกปลานะตรงเนี้ย ผมก็ไม่เคยไม่ค่อยเดินมาแถวนี้เหมือนกัน ตัดไม้เล่นได้ไหมเนี่ย เอาตัดได้ด้วย <laughs> ทักไปยี่สิบแปดคนแล้วใช่ไหมเหลือสามคนนะครับ ใครบ้างเนี่ย ก็รู้จักเกือบหมดแล้ว คุณลุงคนนั้นนะครับ ไอ้คุณปู่แล้วกันคุณปู่คนนั้น แล้วก็ฮาเล่นะ คนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเอาของขวัญมาให้โซเฟียด้วยนะครับ เค้ก เค้กนี่จำได้ว่า มันจะมีวันหนึ่งที่แม่ส่งจดหมายมานะครับ เดี๋ยวค่อยเอาให้โซเฟียแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะลืมกดอัดอีกแกคือผมจะซื้อสปาเกตตี้ให้โซเฟียนะครับ โซเฟียไม่ชอบเบียร์นะครับ ความสัมพันธ์จะลดมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ หรือมันอาจจะไม่ลดแต่ว่าโซเฟียจะไม่ชอบ เอ๊ะผมว่าลดนะ ถ้าถ้ามันเป็นสถานะ hate คือเกลียดอะ ถ้าเป็นสถานะเกลียดนี่คือน่าจะลดสวัสดีคุณลุง ต้องหาอะไรกินสักหน่อย คำถามคือฉันจะหาอาหารในป่าหรือซื้อของที่โจจ้าดีอะหาอาหารในป่าเลยอย่าไปสนับสนุนโจจ้า บ่ายสามแล้ว สวัสดีโซเฟีย โซเฟียหาย ฉันหิวจังเลยอ่ะ นี่ไงให้มีอาหารพอดีเลยเนี่ย นะทักต่อได้ไหม ฉันว่าควรจะไปหากินสักหน่อยดีไหม ดี นี่นี่นี่มีอาหารให้ นี่ให้โซเฟีย อืม ขอบใจ แค่เนี้ยเดี๋ยวนะมันมันหัวใจ มันหัวใจเพิ่มไหม หัวใจไม่เพิ่มไหม คือถ้าเป็นของปกติน่าจะต้องให้สี่รอบหรือสามรอบจะไม่ได้เหมือนกันแหละ ผมไปหาฮาฮาเล่ก่อน กับคนนั้นอะสวัสดีฮาเล่ เฮเล่ เฮลี่ เฮ เฮ มันชื่ออะไรกันแน่เนี่ย เธอคือเด็กหนุ่มชาวไร่นี่นาใช่หรือเปล่าอ่ะ เออ ฉันชื่อเฮลี่นะ ถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าโทรมๆแบบนั้นอ่ะ ฉันว่าเธอน่าจะน่ารักมากๆเลยนะ แต่ช่างมันเถอะ นี่เสื้อผ้าโทรมเหรอ เสื้อผ้าราคาแพงนะรู้ไหมเนี่ย โอเค เอ้ยนี่ไง เอาไม่ใช่ <laughs> มองผิด ทำไมเดินกันมาคู่กันเลยเนี่ย บางทีวันนี้ฉันควรทำอาหารใหม่และน่าตื่นเต้นบ้าง อย่างที่รสจัดจ้านนะนะ มีใครอยู่ไหม มีแต่แซมอยู่เนี่ยนะ ผมอยากไปหาแมลงแต่แม่โกรธตลอดเลยเวลาผมเปื้อนไปทั้งตัว เลือกยากจังเลยแฮะโอเคแม่อยู่นี่ที่ผมยังไม่ได้ทักนะครับ โอ้ เธอไม่ได้เป็นแบบที่ฉันนึก แต่ไม่เป็นไร ฉันโจดี้ และแบบที่ที่ฉันนึกคือใครคือคือคือยังไงอะที่เป็นเมืองเล็กๆ ดังนั้นจึงน่าตื่นเต้น เมื่อมีคนย้ายเข้ามาใหม่อะนะ เธอได้พบกับคนอื่นบ้างหรือยังอะคุณปู่คนนั้นนะยังไม่ได้ทัก คุณปู่คุณตาคุณลุงอะไรเรียกให้หมดนั่นแหละแกนั่งดูทีวีอยู่นี่ไง quest สำเร็จแล้วนะครับ เฮ้ย น่าหงุดหงิดชะมัดเลยอ่ะที่จะต้องเจอกับพวกหน้าใหม่แต่ที่จอร์จนะยังไงก็ตามออกไปซะ ไล่เลยเนี่ย คุณลุงดุมาก ตอนฉันตื่นฉันได้ยินเสียงน้ำหยดมาจากที่ไหนสักที่ ฉันคิดว่าหลังคาน่าจะรั่วนะ ให้ผมช่วยอุดให้ไหมในสมัยก่อนจอร์จจะรีบ ในสมัยก่อนจอร์จจะรีบกุลีกุจอลุกขึ้นแล้วก็ไปซ่อมมันอ่ะ เฮ้ย ถอนหายใจ ถอนหายใจนี่คือคิดถึงสมัยก่อนเหรอ การมอบของขวัญมอบไปมอบให้โซเฟียไปแล้วอ่ะ งั้นก็ค่อยไปพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ การมอบของขวัญไม่ได้บาบาให้มอบของขวัญให้ใครสักคนหนึ่งนะครับ quest นี้ไม่ได้รางวัลอะไรนะ เพราะว่ามันเป็น quest เริ่มต้นเฉยๆ เอิมสภาพอากาศแบบนี้ทำฉันคอแห้งซะจริงอ่ะ สภาพอากาศอย่างเงี้ยนะ ฝนตกงี้ทำคอแห้งอ่ะเนี่ย เอ้ยมีมี quest ใหม่ตรงนี้เหรอ การทำหากินเอาเก้เหรอมันอ่านว่าอะไรอ่ะ เพลิดเพลินหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน สิบ ห้า จี เป็นรางวัลเมื่อจัดส่งเพนนีจะพอใจ รับไว้ก่อนแล้วนะครับ กินเอาเก้นี่ตบมันอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านมั่วนะ มันหาได้จากการตกปลานะครับอาห้อยไง มันดีมากเลยนะ ที่มีหนุ่มสาวเข้ามาในหมู่บ้านนี้น่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่เจอได้บ่อยช่วงนี้นะ เออ ผมต้องไปตกจากทะเลหรือสักที่หนึ่งอ่ะ ตกตรงนี้สักที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ปึ๊บ เอาได้ปลาเฉย โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย ปลาเนี่ย โอ้ย เอ้ยนี่ง่ายอันนี้ง่าย ปลาอะไรเนี่ยไอปลาซาดีนไอปลาบีม ปลาบรีมปลาตะเพียนนะปลาแม่น้ำธรรมดาออกมาเฉพาะตอนกลางคืนเออนี่ก็กลางคืนนี่ทุ่มหนึ่งละ กัสอยู่อย่างนี้นะเอ้ยคินดิชื่อคินอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวจะเดินไปทะเลสักหน่อยหนึ่ง นี่ก็ปลาอีกแล้วโอเคผมไปไปตกตรงทะเลหน่อยแล้วกันนะครับแล้วค่อยกลับบ้านสัก สามทุ่มแล้วกันนี่อะไรมาจูจีกันตรงนี้เนี่ยนกอะไรไม่รู้ โหมืดมากเลยไฟก็ไม่มี ไปนั่งยาวๆปึ๊บได้ได้แว่นตาใครเนี่ย ทิ้งเลย เอาติดเบ็ดปลาเนี่ยโอ้ปลานี้แก ปลาเก่งเอาไม่ได้แล้ว มันมีมอสติดเบ็ดทันทีอยู่นะแต่ผมผมไม่ได้ลงแล้วกันนะมันจะเหมือนดูการโกงมันเพราะปลานี้ขายได้ดีเหมือนกันนะคือขายปลาไม่ต้องทำฟาร์มแล้วขายปลานี่คือรวยได้แล้วนะครับ เอ้ยนี่ไงได้เปล่าอันนี้มัน seaweed ทิ้งทิ้งทิ้งเอ้ยสี่ทุ่มแล้วเพิ่งสังเกตอ่ะปลาอีกตัวหนึ่ง ทำไมปลาคือมันชอบตกยากอันนี้อันอันนี้ค่อนข้างง่ายมั้ง มันขึ้นลงลงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเอ้ยมันอยู่ล่างสุดมันอยู่ล่างสุดมันจะมันจะกระโดดมั้งจะกระโดดแล้วมันมันมันไม่กระโดดแล้วโอเคปลาเนี่ยปลาฮาริบุตเหรอปลาอะไรเนี่ย ปลาฮาริบัตฮาริบุตเฉย ปลาตัวแบนที่อาศัยอยู่บนพื้นมหาสมุทรทะเล มันก็ทิ้งอันนี้ไปกันนะโอเคกลับบ้านสี่ทุ่มไหมเนี่ยเดี๋ยวจะวูบซะก่อนเล่นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วกันนะวันนี้รู้เหมือนมีทำอะไรเยอะมากเลยนะ ทั้งทำภารกิจที่ว่าทำภารกิจไม่ได้ด้วยโอเคมาขายปลากันดีกว่านะครับ ขายปลาขายปลา เข้าบ้านนอนเลยดีกว่าห้าทุ่มไหมเนี่ย ไปนอนจุดเตาสักหน่อยกันนะครับหนาวโอ้ร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอ ปลาฮาริบัตนะครับขายได้แปดสิบ จี แล้วก็ปลาบีมสองตัวขายได้เก้าสิบ โอเคปลาฮาริบัตนี่แพงนะครับ ขายได้แพงอยู่ เอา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 มาแล้วฝนไม่ตกนะครับวันนี้ โอเคเพลงมาแล้ว ผมจะรดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับนี่เริ่มโตแล้วเนี่ยมันใช้เวลาโตกี่วันไม่รู้ผมลืมอ่าน เออเติมน้ำ ลดลดลดเออลด ผมชอบกดคลิกขวาตลอดเลยแล้วก็เคลียร์เหมือนเดิมผมไปเคลียร์ตรงนี้มั่งดีกว่านะครับทางทางเข้าไอเนี่ย ทางเข้าบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วแหละคือนอนได้ก็ก็คือนอนเลยแบบวันหนึ่งก็ทำอะไรจนจนหมดเวลาแล้วอะ นอกจากเราตั้งใจจะถางบ้านจริงๆ แต่ถ้าวันไหนที่เราจะถางบ้านเนี่ยถางถางสวนเนี่ยให้มันโล่งๆนะครับก็น่าจะไม่ได้ไปทำอะไรนอกเมืองเลยแหละ ตัวนี้ตัดได้ไหมเนี่ยเออไม่ได้มันเป็นฉากเฉยๆนะครับตัวนี้ขุดได้จะเจออะไรอย่างหนึ่งเนี่ยเจอจริงด้วย ขุดได้เฉยวัดมันคือรากไม้เหรอ นี่คืออะไรกันหนึ่ง ไม่รู้ดิคืออะไรไม่รู้ตรงทางขวานี่โล่งแล้วนะครับ ถึงจะเป็น natural ก็เถอะ อ้าวมีอีเวนต์ เกิดอะไรขึ้นอ่ะหมาเห่าเหรอ ไอ้ดัสตี้เห่านะครับ ตกใจ ดูดูดูหน้าดิ <laughs> ดูหน้าดิ ทำหน้าตามีความสุข ตกใจแก เอ็นดูดัสตี้ ไม่สนใจดัสตี้ เอ็นดูแล้วกันนะครับ รูปหัว ตอนนู้นปีแอร์กับนายกคุยกัน ตกใจแก ตกใจนี่คือเห่าใช่ไหมเนี่ย มาแค่นี้นะครับ อีเวนต์ โอเค ซาลูนยังไม่เปิด แล้วจะเดินเข้ามาเพื่ออะไรเนี่ยสวัสดีเจ้าดัสตี้ เจ้าดัสตี้ คุณลูบหัวดัสตี้ไปหลายที อ่ะ รูปรัวเนี่ย รูปรัวเลย เอา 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 เอาไอ้นั่นฟันหน้าดัสตี้เฉยเลย เคียวนะครับ ภาษาไทยคือเคียว เดินเข้ามาทางนี้มันจะใกล้กว่านะสวัสดีโซเฟีย สวัสดี ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอ่ะ เอาไง เอายาไหม มียากินไหมเนี่ย แต่ว่าถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่เป็นภารกิจอ่ะ มันน่าจะ น่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก สวัสดีสวัสดี อเล็ก อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว ฉันรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากเลยอ่ะ ไปทำอะไรดี เออ ไม่แน่ใจเนี่ย ซื้อเมล็ดพันธุ์ปลูกเพิ่มสักนิดนึงได้ไหม ก็ได้นะ แต่ซื้ออะไรดีเนี่ยปัญหา เอานี่หน่อยกันนะครับ ดอกกระหล่ำปีเนี่ย เอกกระหล่ำไปเฉย แล้วก็ขายอันนี้ด้วย <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ อ่ะ เออ มัน มันอันตั้งแปดสิบเนี่ย เอามาตั้ง เอาไปสัก โอ้โห หมดตัวเลยเนี่ย สักสิบอันแล้วกันนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อืมอืมนั่นแหละ <laughs> มีความเสี่ยงแต่อาจจะได้ทุนกลับคืนมาก็ได้ บดีบดีเฮเฮฮาฮาแค่นี้แหละ ฉันตัดสินใจไว้แล้วแหละ วันนี้จะจัดตู้เสื้อผ้า ฉันจะโยนของเฉยๆทิ้ง จะได้มีที่ว่างสำหรับชุดใหม่อะนะ ฉันว่าเราโชคดีมากนะที่มีห้องสมุดเล็กๆในเมืองแบบนี้น่ะ การอ่านหนังสือบางครั้งก็ทำให้คุณลืมความเป็นจริงที่กำลังเผชิญอยู่ได้เหมือนกัน นี่แหละมั้งคือเหตุผลที่ฉันชอบอ่านหนังสือเนี่ย ที่เออนี่กูคุยซะยาวเลย ขอโทษนะฉันลืมตัวทุกทีเลยอ่ะ สวัสดีกัส ผมจะนั่งนั่งข้ามตัวเล่นเป็นเกมเลย เออ เอา เอา เอาอะไรไปดี คือยังไงมันเดินไปทางข้างล่างนี่ก็รู้สึกใกล้กว่าอยู่แล้วอะ ทางนั้นมันเดินไกลมาก ตังค์ผมเหลือสี่สิบเอ็ดนะเนี่ย อาทิตย์นี้คุณให้ของขวัญกับซูเซียไปสองชิ้นแล้วมากพอแล้วล่ะ อ๋อต้องเอาไว้อาทิตย์หน้าใช่ไหม อ้าว แล้ว แล้วพยายามให้ของขวัญนี่ นี่ นี่คือสำเร็จเฉย ลืมไปต้องให้ ต้องให้อาทิตย์หน้า ลืม ลืมคิดไปเลย ต้องให้อาทิตย์หน้าเราอาทิตย์หน้าก่อนนะครับ ไม่รู้มันนับอาทิตย์ใหม่วันไหนนะ น่าจะวันจันทร์ โอเค ได้เงินมาร้อยหนึ่งนะแล้วสำเร็จด้วยนะ งั้นก็กินเองนะ อ่ะ กินเองเลยนะครับ ตกปลาแถวนี้หน่อยกันนะครับ เผื่อจะมีไอ้นั่นให้เพนนี แต่ตังค์แค่สี่สิบอ่ะ มันซื้ออะไรได้บ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นานแท้ จะติดเบ็ดให้ไหมเนี่ย เออ ไปเนี่ย รู้สึกช้าๆแปลกๆ เฮ้ย มี มีของขวัญ เฮ้ย มีของไอ้นั่นน่ะ ของรางวัล ของรางวัลอะไรหีบสมบัติ พูดไม่เป็นภาษาคนเนี่ย ผมต้องเอาปลาให้ได้ ไม่งั้นก็ไม่ได้หีบสมบัติ จะได้อะไรอ่ะ หีบสมบัติได้อะไร ดูดิ ได้ถ่าน ได้ไลท์ ไลท์ชูด ต้นอ่อนข้าวนะ ปลูกข้าวได้ ไอ้ iron ore iron ore มันทำอะไรได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ ทิ้งนี่ ทิ้งนี่ สวัสดีแซม ช่วงนี้ของปีเมฆจะดูสวยมากเลยนะ ใช่ไหมล่ะ ดูดิ มองไม่เห็นเมฆ จะเงยหน้ายังไงเนี่ย หน้าตาเหมือนไอศกรีมวานิลาที่ลอยอยู่บนซอสราสเบอร์รี่ฟ้า หรือแค่ฉันกำลังหิว ก็ ก็ฉันนั่นแหละหิว <laughs> วันนี้ยายจะอบคุกกี้จ้ะ ยายชอบที่จะทำเป็นรูปดอกไม้นะ ในช่วงฤดูไม้ผลิแบบนี้น่ะ ไว้สักวันหนึ่งยายอาจจะบอกสูตรให้เธอก็ได้นะ อ่ะ บอก บอกมาเลยเดี๋ยวจะได้ทำกินเองได้ จะดีกลุ่มสาวๆตรงนี้ การทำงานบริษัทในเมืองเป็นอีกส่วนของชีวิตฉันเลยอ่ะ เธอเคยทำงานให้กับโจจ้าใช่ไหมล่ะ ใช่ ฉันเคยทำงานที่นั่นกับไม่ ฉันไม่เคยทำงานที่โจจ้า ใช่ด้วยกันนะว่าเป็นความจริงนะ ทำงานให้กับบริษัทโจจ้า หืม นั่นแหละที่ฉันคิดไว้เลย เทศมนตรีเลวิสบอกฉันแล้วแหละ พนักงานบริษัทสู่การเป็นชาวไร่ ฉันเป็นการเปลี่ยนอาชีพที่ชวนตะลึงอะไรขนาดนี้ ฉันทำงานเป็นนักเล่นหุ้นในเวลาว่างน่ะ น่าจะสิบห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์ได้ คุณควรจะผ่อนคลายมากกว่านี้จากการทำงานในบริษัทหนักๆ แล้วก็มาทำงานที่ตัวเองรักดีกว่านะ ฉันดีใจนะที่เธอยังมีความมุ่งมั่นอยู่ในตัวเองน่ะ คุยซะยาวเลยเนี่ย แล้วถ้าผมตอบแบบไม่เคยเป็นนี่จะเป็นยังไง จะโทษว่าเลวิสโกหกหรือเปล่า งั้นเธอเป็นชาวไร่มือใหม่สินะ ฉันมั่นใจว่าแอนดี้หรือโซเฟียจะให้คำแนะนำกับเธอได้ หืม สงสัยจังว่าจะขอให้ปีแอร์ทำอาหารกินสำหรับคืนนี้ได้ไหม กินได้ไหมเนี่ย สวัสดีปีแอร์ เมีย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 คุณปีแอร์จะให้ทำอาหารน่ะสวัสดีวิกเตอร์ วิกเตอร์ทำอะไรอ่ะ เอ้ย <laughs> มองมองไม่เห็นยังไงก้า กลายเป็นวิญญาณไปแล้ว วันนี้มีแผนจะทำอะไรไหมครับ ผมน่ะอาจจะกลับไปทำโปรเจกต์ที่ค้างไว้นะครับ ก็มีแผนจะปลูกผักเนี่ยแหละ สวัสดีสวัสดีสวัสดีไอ้กะสวัสดีรูบี้ สบายดีหรือเปล่าอ่ะ สี่โมงแกวันวันหนึ่งผ่านไปเร็วจังเลยเนี่ย ไอ้อาบิเกลหายไปไหนอ่ะ ไอ้นี่อาบิเกลอยู่นี่ เพิ่งทักเลย ดีอาบิเกล โอ้ สวัสดี ไอ้เนี้ย สวัสดีมารุ แล้วตอนนี้ฉันวางแผนไว้ว่าใช้เวลากับกล้องดูดาวน่ะ คุยต่อได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ สวัสดีป้าแพม ฉันกินเบียร์ไปเยอะเกินเมื่อคืนนี้ไปพ้นเลย นี่ก็ไล่จังเลยป้าแพม โอเคผมกลับไปปลูกไอ้นี่ดีกว่านะครับ ไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ดอกกระหล่ำปีเนี่ย กระหล่ำปีแกะกระหล่ำไปเฉย กระหล่ำดอก <laughs> นั่นแหละ ปลูกข้างๆกันสักตรงนี้กันนะครับ สักหนึ่ง สอง สาม สี่ เอาปลูกผิด เอาโทษ ไปปลูกอันนี้เฉยเลย อ่ะช่างมันเถอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมไม่ต้องเรื่องมากหรอกช่วงแรกๆอ่ะ ปลูกรวมๆกันไปนี่แหละ รู้สึกมันมันดูไม่ไม่สวยงามเลยเนี่ย โอเคเอาปลาขายหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาเอาเหล็กไปเก็บนะ เก็บเหล็ก เก็บนู่นเก็บนี่เก็บไว้ กล่องนี้เปลี่ยนสีได้ใช่ไหม เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ ชมพูซีดซีดมากเลยเนี่ย อืมอันไหนอันไหนดูดีสุดเนี่ย อันนี้แล้วกันนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ เอามืดแล้ว เริ่มมืดแล้วนะครับ เคลียร์ต่อสถานการณ์แรงมีเหลือ เพื่อจะเอาอะไรมาปลูกเพิ่มนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งเคลียร์ มืดแล้วสองทุ่มแล้ว ผมน่าจะหมดเวลาทำไอ้นี่แหละเนี่ยวันสุดท้ายนะครับหมดเวลาทำภารกิจของเพนนีไม่เป็นไรหรอก โอเค ผมว่านอนเลยดีกว่านะ เดี๋ยวคุยอีกนิดนึง เอ้ยอันนี้นี่ไข่เนี่ย อันนี้คือให้ให้คินอันนั้นได้ใช่ไหม นี่นะครับ สามารถได้คินอันนั้นได้ฉันเนี่ยสามารถเปิดมันให้คุณได้นะครับ ข้างในของจะมีแร่อะไรอย่างหนึ่งอยู่ โอเคนอนดีกว่า แรงหมดแล้วเหมือนกัน level up นะครับ การเก็บของป่าเลเวลหนึ่งความชำนาญในการใช้ขวานบวกหนึ่งนะครับ ใช้ขวานได้ดีขึ้นใช่ไหม มีเมล็ดหล่นจากต้นไม้เป็นบางครั้ง สูตร craft ใหม่ ไอ้คำนี้มันออกเสียงยากมากเลย มันต้องออกเสียงตัว D ข้างหลังอะ Y D Seed นะครับ ไม่รู้ไม่รู้มันเป็นยังไงเหมือนกันนะ แต่หน้าตามันคล้ายๆอย่างเงี้ย สูตร craft ใหม่ field snack นะครับ การประมง level up เหมือนกันนะความชำนาญการใช้เบ็ดตกปลาบวกหนึ่งนี่ก็อัพเลยนี่ก็อัพอีกการทำเหมืองเลเวลหนึ่งนะครับ สามารถ craft cherry bomb ได้อันนี้ไว้ระเบิดได้นะครับ การประมงสามเจ็ดเองเหรอเนี่ย ขายได้ถูกมาก โอเคสำหรับ Stardew Valley ก็ไว้แค่นี้กันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาต่อวันที่ห้านะครับ โอเค ผมไปแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยกดคอมเมนต์ด้วยถึงไม่จากคอมเมนต์ก็ตามนะเฮ้ยนี่ตัวนี่ โอเค เดี๋ยว part หน้าค่อยมาเก็บแล้วกันนะครับจดหมายอะไรเนี่ย อ๋อ นี่นี่คือจดหมายของซูซาน เออ นั่นแหละไอคนนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบาย part หน้าแล้วกันนะครับ โอเค ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ